ก็ทุกคน สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองคนเด็ดทุกคนดูการจะเปลี่ยนหัวเจาะให้กับรถเจาะดินไงที่จะทำทำสร้างทางยกระดับหัวเจาะตัวนั้นไม่เข้าแล้วใช้เครนนี้ยกหัวเจาะไปเปลี่ยนไงนี่ไกลๆนะ นี่ผมซูมให้ดู คือเป็นการสร้างทางสร้างทางยกระดับ ให้รถไฟลอดทุกคนเนี่ยจุดนี้จุดนี้จะไปเส้นทางจังหวัดขอนแก่นเนี่ย เห็นไหมเขากำลังทำอยู่นะทุกคนนะเนี่ยทุกวงรถบดก็บดเพื่อทำทางเปลี่ยนเลนไงให้รถวิ่งไงนะเขาเตรียมอุปกรณ์หมดแล้วเห็นไหมนี่คือรถไฟจะวิ่งลอดไงเขาเลยทำ สร้าง สร้างทางยกระดับทุกคนเนี่ย ยังไงฟังยังไงชมคลิปยาวที่ช่องบ่าวพลทองเพื่อด้วยนะครับผมผมลงคลิปทุกวันการอัปเดตการสร้างทางรถไฟทุกวันทุกคนคลิปยาวนะในฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวพลทองด้วย ชมคลิปยาวของช่องบ่าวพลทองคนเด็ดด้วยนะครับผมอ่ะขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมนี่ครับเขาลองเปลี่ยนอ่ะขอฟรีนะครับผม